มาซื้อผักของหมู่ของพวกนะครับ ผักปลอดสารพิษ ไม่ได้ฉีดยาเพิ่นนะ นี่ครับ ตัวนี้เพิ่นแถม ถั่วนี่ 20 บาท ได้หลายเติบ พริกบ่ทันสุก พี่น้อง โอ้ย หลายอย่างหลายแนว <coughs> งามขนาดเลย ครับ ก่อนอันนี้ใบกะเพรา กะเพราก็บ่ทันงาม เก็บถั่วพุ้น ถั่ว ข้างถั่วเพิ่นยาวอาดลาดไปฮอดหม่องพักเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ กำลังงามเลย ถั่วปลอดสารพิษ ผมปลูกบ่เป็นเด้ ปลูกอยู่บ้าน มันสิเป็นเพลี้ยนะ ของเพิ่นคือเป็นดีแท้ เพิ่นสิมี อาจจะเป็นจุลินทรีย์หมักอิหยังของเพิ่นน่ะ สูตรบ่ได้ใช้สารเคมีนะครับพี่น้อง นะครับ หน่วยใหญ่ หน่วยอ้วน กำลังตำ กำลังเอาไปตำแหน่ เอาไปผัดแหน่ ถ้ารุ่นนี้ก็ทั้งผัดก็ได้ ตำก็ได้นะครับ หน่วยงามๆ เลย ยาวไปฮอดพู้น มะละกอพันธุ์ใดเนาะนี่ ย้อนแสงนะครับ มันย้อนแสงหน่อย มันก็เลยเบิ่งบ่งาม ให้ดูตรงนี้ นี่ ก้านสีม่วงๆ เพิ่นขยันคักพุ้น กำลังตัดหญ้าสิปลูกแตงโมว่าซั่น จะปลูกแตงโมเพิ่นว่า คนเฮาถ้าดุถ้าหมั่นก็บ่อึดแนวขายแนวอันนี้พี่น้อง คนขยัน รับรองรวย คนขยันเท่านั้นที่ไม่จนนะครับ ขอบคุณในการรับชมเด้อพี่น้อง กลับบ้านก่อนบัดนี้ ไปเลยครับ